มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น
น้องก้อนหนูถูกหวยก็แบบฮะ
สะดุ้งตื่นเพราะปวดมาก
คนท้องปกติแล้วถ้าอายุครรภ์ประมาณนี้ไม่น่าปวด
หมอหวั่นใจเหมือนกันเพราะว่าอาการหนูมาแบบเหมือนคนที่ท้องได้7 เดือนอ่ะ
แต่ว่าดีขึ้น
เนี่ยเห็นไหมมันค่อยๆปิดช่วง5
ปิดมันก็ปิด
เดือนจนถึง7 เดือนจับยากว่าเป็นช่วงของน้อง
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวีคที่ 20 มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น
นอนไปตั้งแต่หัวค่ำนะคะแล้วก็ตื่นมาประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนได้ปะฝันเล่าให้เป้ฟังก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวแบบจะนอนต่อแหละเพราะว่าปวดหัวไม่หายความฝันมันคือแบบเดินไปหลังรถกันเหมือนจะออกไปไหนกันสักอย่างนึงอะตอนกลางคืนแล้วเสร็จปุ๊บก็แบบไปกินขี้หมาแบบว่าเอาส้อมอะจิ้มกินจากพื้นอะแล้วก็กินแบบอร่อยอร่อยอะเหมือนเป็นช็อกโกแลตอันนึงเหมือนเป็นขนมอันนึงที่แบบโปรดปราน
<laughs>
<laughs> แล้วคราวนี้เหมือนมันจะมีอีกกี่ก้อนไม่รู้ที่มันอยู่ข้างๆกับท่อระบายน้ำที่หนูมันชอบขึ้นมา แล้วมันก็มีทรายกับมีหญ้ามันดูติดทรายติดหญ้าก็เลยเอาที่โกยผงอะตักขึ้นมาเอาส้อมจิ้มกินกินจนหมดก็เลยเล่าให้พี่เป้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าฝันมันแปลกดีเนาะลองไป
มันแปลก
search Google ดูดีกว่าว่าแบบเผื่อเขาทำนายฝันเล่นๆตลกๆอะไรอย่างเงี้ยพอ search ไปปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าจะได้ลาภแล้วเขาก็เขียนเลขทำนายฝันคราวนี้เนี่ยมันมีเลข541แล้วบังเอิญมันไปตรงกับเลขทะเบียน3ตัวหน้าพอดีก็เลยแบบเฮ้ยมันตรงกันเลยงั้นเดี๋ยวแบบเราลองซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ดีกว่าหาหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอตอนแรกหม่าม้าก็หาไม่ได้หม่าม้าก็ไปซื้อพวกเลขใกล้เคียงพวกแบบว่า14พวกอะไรแบบนี้มาด้วยแล้วมาก็บอกว่าเออมันมีแต่เลขแบบนี้นะก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ซื้อละกันก็กลายเป็นว่าซื้อมาทั้งหมดอ่ะ4ใบ พอวันที่หวยออกก็คือวันที่นอนอยู่ตอนประมาณแบบ4 โมงอะมาม่าโทรมาพอโทรมาปุ๊บมาก็บอกน้องก้อนหนูถูกหวยก็แบบฮะแล้วก็ไปดูอะใบไหนสรุปว่ามันไม่ได้ออก541แต่มันออก14ซึ่งมาม่าก็ซื้อ14ให้ใบนั้นที่ซื้อ541อะเราดันไปถูก3ตัวหน้าแทนเท่ากับเราถูก2ใบเป็น3ตัวหน้ากับ2ตัวหลัง
เขาบอกว่าน้องแฝดให้โชค เขาเชื่อกันว่าคนท้องเนี่ยเวลาที่ฝันเนี่ยจะแม่น มีอีกอย่างหนึ่งคือความยาวของตัวลูกเรา
อ๋อใช่มันเป็นเทป on YouTube
ความยาวของลูก มีคนหนึ่งเนี่ย 5.79
79 ซึ่งเทปวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ลงวันที่16พอดีคือวันที่หวยออกแล้วปกติคือเราจะลงคลิปทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์มันไปตรงวันที่16แล้วหวยออกแต่เราดันไปลงทุ่มหนึ่งซึ่งหวยออกไปตอน4
ใช่
โมง
ใช่
แล้วพอมันเป็น579ปุ๊บอะทุกคนก็แบบเฮ้ยทำไมไม่ลงให้เร็วกว่านี้มันต้องแฝดให้โชค
ใช่เขาตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นมีมแบบว่าทุกคนมาติดตามว่าเฮ้ยรอดูว่าเลขครั้งหน้าจะเป็นเลขอะไร
ถ้าวันอาทิตย์ไปตรงที่วันที่1กับ16อีกเราจะลงก่อน4 โมงเย็น เอาเผื่อแบบ
ลงให้แต่เช้าเลยลงให้11โมงเลย 11
ให้ เวลาในการไปหาเล
11โมงเลยก็เป็นเรื่องตลกดีก็ถือว่าแบบว่ามาก็ให้โชคให้ลาภ
จริงๆหลังจากนี้ก็คือจะไม่มีเป็นเซนติเมตรละจะไม่มีเป็นมิลละจะมีเป็นกรัมแทนเพราะว่าน้องตัวใหญ่เกินที่จะวัดความสูงได้แล้วค่ะ
ใช่
คือมันจะกลายเป็นน้ำหนักแหละแต่ก็3ตัวเหมือนเดิม
เอาอีกแล้วทีนี้เอามาพูดถึงเรื่องอาการของน้องกรบ้างตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ไม่หายแพ้อ่ะ
ยาตัวหลักอะที่แบบป้องกันการอาเจียนเนี่ยตอนนี้ว่าหมดไปแล้วไปกินตัวที่เบากว่าเดิมซึ่งเอาไม่อยู่นะครับตอนนี้พูดตรง
อะไรที่กินได้ก็กินเช่นแบบกล้วยน้ำว้าอย่างเงี้ยเราก็จะกินกับแครกเกอร์คุกกี้อะไรแบบนี้
ทุกอย่างยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับยังคงแบบไม่ได้ทำอะไรอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงคือตอนนี้มีแอบไปถามคุณหมอเรื่องนึงก็คือเรื่องวัคซีนว่าคนท้องสามารถฉีดได้ไหมเดี๋ยวรอคำตอบคุณหมอทีนึงจะมาบอกให้ทีนะครับว่าคนท้องสามารถฉีดวัคซีนของโควิด -19 ได้หรือเปล่าที่ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันแต่จริงๆแล้วจะบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับใครที่ดูเราอยู่ตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปรีบฉีดก่อนเขาเรียกว่า herd immunity นะครับก็คือเป็นภูมิคุ้มกันหมู่
ทุกคนติดเชื้อแต่เราจะไม่เป็นอะไรกันเลย
ทุกคนควรต้องมีไว้นะครับตอนนี้ครับไม่ว่ายังไงก็ตามอ๋อแล้วก็ฝากติดตามช่องเราต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรายการใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกตามไปดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงบ้างสู้ๆนะ
กำลังจะไปโรงพยาบาลนะคะทุกคนไปก่อนที่คุณหมอจะนัด6วันคุณหมอนัดทุก2อาทิตย์อันนี้ก็คือผ่านไปแค่อาทิตย์กับ1วันก็ไปอีกแล้วปกติช่วงนี้แบบจะนอนกลางวันเยอะแล้วก็วันนี้เนี่ยระหว่างที่นอนกลางวันอยู่ก็สะดุ้งตื่นเพราะปวดมากปวดร้าวๆปวดเหมือนมีคนจะฉีกกระดูกออกแบบนั้นอะจำได้ว่าในกลุ่มคือแม่ๆก็จะมาแชร์กันว่าให้ลองแบบนอนราบดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมานั่งพักแล้วก็นอนราบก็ไม่หายก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวลองเอาหมอนหนุนสะโพกให้มันยกสะโพกสูงขึ้นก็อธิบายอาการให้กับพี่พยาบาลฟังพี่พยาบาลแนะนำให้รีบมาหาคุณหมอให้คุณหมอตรวจดีกว่าเพราะว่าการปวดอะไรที่มันรุนแรงนี่มันก็แบบเราจะไม่สบายใจอยู่แล้วถ้าในแง่ที่มันไม่อันตรายเลยก็คือน้องตัวโตเร็วซึ่งตอนนี้เราก็ไปเช็คดีกว่า
เจอที่โรงพยาบาลครับ ตอนนี้มีอยู่หลายข้อสันนิษฐานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกเส้นเอ็นเรื่องปากมดลูกแล้วก็เดี๋ยวเขาจะลองดูเรื่องไส้เลื่อนด้วยเพิ่งได้รับความรู้ใหม่มาว่าจริงๆแล้วมีไส้เลื่อนในผู้หญิงด้วยซึ่งมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นตอนท้องคืออาการปวดแบบนี้เขาบอกว่าเป็นอาการปวดที่ผิดปกติมากเพราะว่าคนท้องปกติแล้วถ้าอายุครรภ์ประมาณนี้ไม่น่าปวดแบบนี้โดยเฉพาะตำแหน่งนี้ด้วยนะครับภาวนาให้ทุกๆความเจ็บปวดเนี่ยเกิดจากการปรับตัวของร่างกายนะครับภาวนาอย่าให้เป็นแบบอื่นเลยนะครับสู้ๆนะลูก
Stupid, or was I not enough? Am I still what you wanted, or have we given up? I go through all.
ไม่มีปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่
ไม่มีความ unique ใดๆที่เกิดขึ้นแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์เบื้องต้นน่าจะเป็นอาการมาจากมดลูกขยายตัวเชิงกรานขยายตัวแล้วทำให้ส่งผลกับพวกเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้มันขยายเพราะช่วงนี้ท้องโตไวมากแล้วมันเป็นเพราะตั้งครรภ์จริงๆก็ต้องเตรียมรับมือไปตรวจอัลตราซาวด์บางทีก็สบายใจ ไม่มีอะไร
เขาไม่ได้ตรวจแค่เฉพาะตรงส่วนที่เป็นขาหนีบเขาตรวจไปถึงกระเพาะปัสสาวะด้วยไตด้วยพวกท่อปัสสาวะต่างๆท้ายแล้วผลที่ออกมาก็คือไม่มีอะไรที่เป็น major issue เลยไม่มีการอักเสบใดๆที่อยู่ในอวัยวะ severe pain เลยพวกนี้ไม่มีเลยตอนนี้คือตัดพวกเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวออกไปได้เลยนะฮะตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวคือเดี๋ยวต้องกลับที่สูนะครับผมเพื่อที่จะไปดูเรื่องปากมดลูกอีกทีหนึ่งขอให้แค่แบบรับยาแก้อักเสบยาแก้ปวดกลับบ้านก็พอ
ตอนนั่งก็ไม่ควรนั่งนานเกิน 2-3 ชั่วโมง จังหวะลุกจะเป็นจังหวะสำคัญสุด ไม่ว่าจะลุกจากเตียงลุกจากเก้าอี้
แล้วก็ทุกครั้งที่นอนหงายอะค่ะคุณหมอจะท้องแข็ง
งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องดูท่า position ที่ดีที่สุดที่เราดู relax สุด
อ๋อ
หมอคิดว่าน่าจะเป็นตัวกระดูกสะโพกแหละ เพราะคุยกับอาจารย์แล้วก็คือเจอจริงๆเคสหนึ่ง
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
หมอหวั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าอาการหนูมาแบบเหมือนคนที่ท้องได้7 เดือนอะคือการหนาตัวยังดีอยู่นะ แต่ว่าจะมี space เล็กๆที่แยกออกนิดหน่อย
หมายถึงแบบมันร้าวเพิ่มขึ้นเหรอคุณหมอ
ยังเท่าเดิมครับหมอว่ายัง space ห่างมันยังเท่าเดิมหมอว่าดูในวันนี้ก็ยังดี space ตรงนี้ก็ยังเท่าเดิม
คุณหมอ
3.3 3.4 แสดงว่าช่วงนี้ก็อาจจะนิ่งขึ้นนะ
359
ไม่ได้เดินทางไกลไม่ได้อะไรมันก็เลย
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคุณหมอ
คือตอนนี้ที่คุณหมอตรวจเจอก็คือว่าถึงแม้ว่ามันจะเปิดที่สุดเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่3กว่าถูกไหมฮะ
ใช่มันยังก็ยังดีกว่ารอบที่แล้วอยู่ดี ดูลองเบรกอื้อนิดนึง โอเคพอนะครับ ก็ดูนิ่งๆนะ
แปลว่าดี
เนี่ย
เนี่ย
มัน
ขึ้น
เห็นไหมมันค่อยๆปิด
จะปิดมันก็ปิดเนี่ยมันจะปิดมันก็ปิด
เนี่ยมันเป็นแบบไม่ stable
เดี๋ยวก็เปิดอีก
ใช่เป็นแบบไม่ stable อ่ะ
โอ้โห
คนนี้ก็จู้จู่ก็ยาวขึ้นนะเห็นไหม
อืม
เฮ้ย
แทบจะทิ่มหัวคนนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยว
อันนี้คือช่วงสะโพกก้นของคนพี่เนาะเขาจะอยู่ต่ำกว่า อันนี้จะเป็นหัวของคนน้อง ก็อันนี้อยู่ต่ำกว่า อันนี้จะอยู่ท่าก้น อันนั้นเขาอยู่ท่าหัวลงมา
อืม
นี่เขาต่ำเกินไปไหมครับคุณหมอ
ต่ำมันยังไม่ได้ซีเรียสเท่าประตูเปิด
คือหนูรู้สึกได้เลยอะค่ะเวลาที่เขาถีบ
แต่ว่า ตรงที่เราบอกว่าไม่ stable พอดีโชคดีที่หนูผอมอ่ะ มันก็เลยพอมองเห็นจากด้านบนได้นิดหน่อย เดี๋ยวเพิ่มยาดูก่อนแล้วก็ฉีดยากันแท้งเพิ่มไปหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ลองดูถ้าตอนนี้เหนื่อยสุดก็อาจจะแบบเฝ้าดูระวังทุกอาทิตย์เหลือต่ำกว่าสัก 2.5 หรือว่ามากกว่านั้นอ่ะ ก็ต้องครอบละ
คือเขาดิ้นแบบดิ้นหนักมากเลยอะค่ะคุณหมอหน้าท้องบางทีมันตุ้งตุ้งตุ้งขึ้นมา
ใช่เพราะว่าได้ลูกชายด้วยครับตามเกณฑ์นะ คนนี้ก็ 20+3 นะครับ ก็พุงรอบเอวได้ 14.88 ครับ เดี๋ยวจะมีแผ่น report คุณ
โอเค
แต่อันนี้เรายังต้องพยายามอีก
ไม่รู้
2-3 week ซึ่งถ้าโตเร็วดีแบบนี้หมอคาดว่าน่าจะเกิน 500 ในไม่ช้า เพราะว่าอันนี้อาทิตย์กว่าๆได้ 100
เกือบ ฮะ
ค่ะ
ประมาณนี้
ตอนนี้อยู่ที่ 343ใช่ไหมฮะ
ใช
ใช่ครับ คน่พี่นะ เดี๋ยวดู
นี่ เป็นไง
เสียงของ หัวใจที่เต้นอยู่ก็เขาก็ได้ยินการพูดในลำคอหรือว่าพูดอย่างเงี้ยออกเสียงเขาก็ได้ยินแต่ว่าก็คงยังไม่มีใครไปเก็บตัวเลขเนาะว่า
อ๋อ ก็ได้ยินอ๋อ
คนน่ะเขาเป็นนักข่าวเขาต้องอ่านข่าวทุกวันอ่านเช้าอ่านเย็นท้องเขาก็อ่านเด็กพวกนี้กลับเก่งด้านภาษามากกว่านะ
อ๋อ โอ้โอเค
เรียนรู้ภาษาได้ไวใครจะเป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อเขาจะสลับกันใช่
อ๋อคือพลิกกันตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้เหมือนคนตะกี้นี้ที่เราวัดตอนนี้กลายเป็นน้องมาแล้วนะเพราะว่าตอนแรกเขาอยู่นำกว่าหมดแล้วให้เป็นพี่เพราะว่าอยู่ล่างกว่า
ไหมคะ อ๋อ
ช่วง5เดือนจนถึง7เดือนเขาจะว่ายได้ทั่วมดลูกเลยครับยิ่งแฝดยิ่งแบบจับยากว่าเป็นของพี่ของน้องส่วนใหญ่สายสะดือรักอะถ้าฟังข่าวดีๆจริงๆจะเห็นว่าเกิดในช่วงใกล้คลอดหรือว่าเกินกำหนดมากกว่าเพราะน้ำคร่ำแห้งหรือว่าเต็มมดลูกแล้ว
อ๋อ
เนี่ยแล้วคนนี้ก็ได้ไปที่359
ถือว่าโต
จะได้ไม่ลืมเป็นไงล่ะเห็นไหมบอกแล้วว่ามีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นวันนี้มีข่าวดีหลายเรื่องมาก
ดีมาก ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ปวดเยอะค่ะ เพราะว่าน้องตัวโตเร็วมาก น้องน้ำหนักขึ้นมาก็คือ1ขีดอะในภาวะแย่งอาหารนะคะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็คือโอเค แล้วก็พัฒนาการเขาแบบสุดยอดไปเลย คุณหมอบอกโอ้โหโตเร็วมากแบบมากจริงๆ ตอนนี้เขาได้359คนหนึ่งกับ343
มาแล้วจ้า
ก็คืออ้วนจริงๆแหละนะคะ
คุณหมอยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่มีปัญหาเรื่องการที่เขาอยู่ต่ำนะเพราะว่าเขาบอกเขาต่ำได้อีกเยอะ
ใช่แล้วก็มันเป็นการต่ำที่เขาดิ้นเฉยๆอะคือดิ้นเก่งมากจริงๆ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เราแยกพี่แยกน้องไม่ได้แล้วซึ่งจริงๆตอนนี้มีอย่างที่เรากังวลคือเรื่องปากมดลูกนะ ถึงแม้จะมีเปิดบ้างก็ยังยาวกว่าครั้งที่แล้วอยู่
ครั้งที่แล้ว
ขออีกแค่ 4-5 อาทิตย์คือเราจะโอเคแล้ว เกณฑ์ที่เราอยากจะได้ตอนนี้คุณหมอคิดว่าแตะ 36 วีคคือเก่งมากแล้ว เพราะว่าปากมดลูกไม่ stable เลยนะ
อืม
ใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน
ใช่
ก็คิดว่า save ให้ได้มากที่สุด ให้เขาอยู่ในท้องเราได้นานที่สุด เดี๋ยวตอนนี้คุณหมอจะนัดทุกอาทิตย์
ใช่
เพื่อที่จะติดตามเรื่องปากมดลูกให้มันใกล้ชิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าช่วงนี้มันมีอะไรที่มันแบบดูไม่ stable อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเย็บปากมดลูกหรือว่าเพิ่มยาอะไรแบบนี้
ใส่ห่วง
เดี๋ยวดูว่าคุณหมอจะพิจารณายังไง เพื่อพยุงให้มันพ้นช่วง 25-26 วีคไปก่อน
เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่างที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตัวยาทุกอย่างคือ response ได้ดีมาก
มันดีขึ้นใช่เก่งมาก
ตัวเล็กคืออ้วนแล้ว
โอ้กินเก่งมาก
2 คนนะครับ
กล้วยน้ำว้าได้ผล โปรตีนได้ผล
เออ
ขนาดแม่กินไม่ค่อยได้
เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังที่บ้านว่าสรุปแล้วน้องกรณ์ได้ทานอะไรลงไปบ้างทำไมแบบอยู่ๆน้ำหนักถึงขึ้นแบบทีเดียวปุ้มแบบคนละขีดอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังในหมอมามือใหม่